สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เจนขอเป็นคลิปเตือนภัยสาวๆ หลาย ๆ ท่านที่กำลังจะเดินทางมาตุรกีนะสาวๆที่กำลังจะเดินทางมาหาแฟนหรือมาเที่ยวที่ตุรกี และมีเพื่อนหรือว่าคนอื่น ๆ ฝากให้หิ้วของให้ให้ถือของให้กรุณานะคะว่าเช็คให้ดีตรวจสอบให้ถี่ถ้วน ไม่งั้นคุณจะเป็นเหมือนเคสเคสนี้ เมื่อเช้านะเจนเห็นข่าวเห็นคลิปวิดีโอน้องคลิปหนึ่งเป็นเพื่อนของน้องเองตัวน้องอะไม่ได้ออกมาทำคลิป ออกมาแจ้งว่าน้องคนนี้หายไปเพราะว่าอะไร ซึ่งเจนก็ได้เห็นคลิปนั้น และตอนนี้คลิปนี้ได้ลบไปแล้ว เพราะเหมือนทางคนที่ทำคลิปอะโดนโจมตีว่าเอ่อพูดถึงน้องแล้วอาจจะทำให้น้องเสียหายได้ เขาก็เลยลบคลิปไปนะคะ คือน้องอ่ะได้เดินทางมาต่างประเทศมาตุรกี แล้วน้องอ่ะรู้จักพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งที่อยู่ตุรกี น่าจะเคยช่วยเหลือหรือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ ได้ไหว้วานให้น้องถือของมาให้หิ้วของมาให้จากประเทศไทยมาตุรกี ส่งมอบให้น้องที่สนามบิน น้องก็ไม่ได้ตรวจสอบว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร และผลสรุปสุดท้ายแล้ว น้องโดนจับที่สนามบินอิสตันบูลที่ตุรกีนะคะ เนื่องด้วยว่าหิ้วของผิดกฎหมายถือของผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศตุรกี สิ่งนั้นก็คือกัญชานั่นเองค่ะ น้องไม่ได้ตรวจสอบ น้องไม่ได้เช็คก่อนว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะคืออะไรที่น้องถือมา ผลสุดท้ายแล้ว คนที่ให้น้องหิ้วของมาให้เอาของผิดกฎหมายมาให้น้องหิ้ว เพราะฉะนั้นเจนอยากจะออกมาเตือนสาวๆหลายๆคนนะคะที่กำลังจะเดินทางมาตุรกีหรือสายรับหิ้วก็ตามนะ กรุณาตรวจสอบเช็คสินค้าที่ลูกค้าเอามาให้หิ้วอะตรวจสอบดีๆ เขาอาจจะสอดไส้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นสิ่งของที่แบบว่าต้องสำแดงหรือเป็นสิ่งของที่ผิดกฎที่ไม่สามารถหิ้วขึ้นเครื่องข้ามประเทศนั้นประเทศนี้ได้ ตัวเองต้องตรวจสอบดีๆนะคะ เพราะว่าโดนข้อหามานี่อยากจะบอกว่าร้ายแรงมาก ถึงเราจะบอกว่าเราไม่รู้ก็ตาม เราไม่ได้เช็ค แต่สิ่งสิ่งนั้นเราถือมาด้วยตัวเองสาวๆนะที่คบตุรกีอยู่นะ ถ้าแฟนบอกว่าคุณมาหาฉันสิเดี๋ยวผมจะซื้อตั๋วให้ทั้งไปและกลับ แต่ก่อนที่คุณจะมาเนี่ยผมฝากซื้อสิ่งนี้ให้หน่อยได้ไหมหรือผมฝากหิ้วสิ่งนี้ให้หน่อยได้ไหมผมจะเอามาให้ญาติผม ผมจะให้พ่อแม่พี่น้องผม อย่างเงี้ยคือถามว่าเอามาได้ไหมทุกคนเอามาได้ แต่ก่อนที่จะเอามาต้องตรวจเช็คให้ดีๆก่อนว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจนอยากเตือนเลยคือเพื่อนออนไลน์มิตรออนไลน์มิตรภาพออนไลน์สะใภ้ประเทศนั้นประเทศนี้ที่เรารู้จักกันผ่านทางโซเชียลมีเดียทางตอตอก็ดีทางแอปฟ้าก็ดียังไม่เคยเจอกันหรือเคยเจอกันแค่ครั้งสองครั้งบอกว่าเนี่ยพี่เป็นเอเจนซี่รับหิ้วนะ น้องมาไหมเนี่ยแกก็มาเที่ยวตุรกี เดี๋ยวฉันซื้อตั๋วให้ไปกลับแต่ว่าแกถือของมาให้พี่ด้วย พี่เอามาไม่ได้ของมันชิ้นใหญ่พี่ยังไม่มีเวลากลับกลับไทยเนี่ยเดี๋ยวพี่ซื้อตั๋วให้แล้วแกก็ถือมา มิตรภาพออนไลน์อาจจะเป็นมิตรก็ได้ค่ะ มิตรที่ไม่ใช่มิตรภาพอะดูดีๆค่ะทุกคน คนเรานะรู้หน้าไม่รู้ใจ เจนก็ฝากเตือนฝากระวังไว้ด้วยนะคะ ใครที่จะรับหิ้วจะถืออะไรไหมเพื่อนก็ตามแต่ช่วยเช็คตรวจสอบให้ดีก่อน ไม่งั้นจะทำให้ตัวเราเองเดือดร้อน